นี่ครับปาท่องโก๋การบินไทยครับ สวยมาก
The mouth, securing it with the strap provided. Continue using the mask until advised by the cabin crew. ควรสวมหน้ากากให้ตัวเองก่อน แล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าน ในกรณีที่ท่านสวมหน้ากากส่วนตัว ขอแนะนำให้ท่านถอดหน้ากากของท่านก่อนสวมหน้ากากออกซิเจน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Manas Na Tokyo Channel ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนเครื่องบินของสายการบินไทยสมายล์นะครับ จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่เชียงใหม่อีกแล้ว แต่ก่อนจะถึงเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ไทยสมายล์จะบริการอาหารว่างอะไร เราดูกันนะครับ เดี๋ยวฝากผู้ชมนิดนึงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ มาแล้วครับของว่างครับ วันนี้เสิร์ฟเป็นปาท่องโก๋การบินไทยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยไหม นี่ครับปาท่องโก๋การบินไทยครับ มาพร้อมกับ ไอ้เนี่ยครับอะไรนะ มันม่วง เอาไว้จิ้มกับปาท่องโก๋ครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน <laughs> ด้วยความลำบากยากเย็น <laughs> นี่ครับ จิ้มแล้ว <laughs> นี่ครับ ปาท่องโก๋การบินไทยจิ้มกับซอสมันม่วง เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ ซอสและสังขยา สังขยามันม่วงครับ
Okay.
วันนี้โอเค <laughs> โอเคใช้ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกันที่เชียงใหม่ครับ ถึงเชียงใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยนะครับ มาถึงแล้วครับ สวนดอกไม้ วันนี้มาที่สวนป้านกเอี้ยงครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าสวยแค่ไหนอ๋อลืมบอกไป สวนป้านกเอี้ยงเสียค่าเข้าชม 50 บาทนะครับ ไปกัน เขาบอกตรงนู้นมีดอกไม้ใหม่ ไปกัน ว้าว สวยมากตรงนี้ ดอกยังสดใสอยู่เลย สวยมาก สวยมากสวนตรงนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวยมาก ตรงนี้ดอกยังสดอยู่เลยครับ สียังสดใสซาบซ่า มีทั้งสีม่วง มีทั้งสีม่วงแก่ม่วงอ่อน สวยมาก ดอกไม้สวยจังเลย สวยมาก มานั่งรังนกกันครับ ชุ ไอ รังนกรังนก แดดดีจริงๆวันนี้ แดดร้อนมาก ไปเราไปดูตรงอื่นต่อครับ <laughs> ไป สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงครับ สวยมากครับ ทุ่งดอกไม้แดงครับ สวยมากเลย มีเพลงให้ฟังด้วย
ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้
มาถึงแล้วครับ Jungle Coaster ครับ Coaster โทษที Jungle Coaster โอ้ วันนี้คิวยาว เราจะไปเล่น Jungle Coaster กัน ถูกคิวเสียก่อน ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้เล่นแล้ว อีกนิดเดียว
อ๋อดูหนังกันแล้วเหรอ ดูหนังเหรอ
ครับ เออ เอาขึ้นไป นั่นแหละ ตรงนี้ไหน ตรงนี้ เออ นั่นแหละ ไปเลย
Okay.
ไปแล้ว ลงแล้ว ลงแล้ว
Oh my God!
เออ เออ ไปเลย เออ ไปเลย เออ ไปเลย รีวิวรีวิวหนูเออ ไป ช้าช้าช้า slow slow อึบ มันหยุดเองหรือว่ายังไง แม็กมันหยุดเองหรือว่าไง
มาได้เลยครับหยุดเอง
โอเค ไม่นึกว่าจะมีนะ
ปล่อยมือเพราะว่ามันจะเป็น
เรื่องทำไมรถไฟเองเหรอ ไปเองละ
เออ เอาเนี่ย
เหมือนกำลังเล่นรถไฟเหาะเลยอ่ะ
เออ
แต่นี่มันคือตอนจบแล้วเด้อ
<chuckles> ใช่ใกล้จะจบแล้ว <chuckles> อ๋อเราต้องไปขึ้นอันโค้งสูงนู้นใช่ไหม
ฮะ
เราต้องไปขึ้นอันสูงนู้นใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้มันอันนี้เราไม่ใช่เหรอสไลด์ดึงกลับแล้วนี่
อ้าวเหรอ
เออ
อันสูงเราลงมาแล้วเหรอ
ลงมาแล้วขนาด เราลงมาแล้วเนาะ
<laughs> อ้าว
จบแล้วเนี่ย
<chuckles> ก็คือเข้าที่จอดแล้วใช่ไหม
คิดว่านะ
<chuckles> เออ นั่งนานนี่เมื่อยคอจังเลย <chuckles>
ฮะ
เมื่อยคอเกร็งคอเกร็งคอตอนที่มันจะขึ้นนี่แหละ น่าจะมีอีกล็อกหนึ่ง อันนี้มันวิ่งช้าเองใช่ไหม
ใช่ใช่มันปล่อยหัวเนี่ย
อืม ถึงแล้วแหละ
ถึงแล้ว
หมดแล้วเหรอนี่
ถึงแล้ว
<chuckles>
150 บาทของเรา
อา ก็โอเคนะ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้ <chuckles>
แต่ถ้ามันโฟลว์ตลอดน่าจะสนุก
อืม
แบบคนไม่เยอะแล้วมันสามารถไปได้ตลอด
อืม
แบบนี้ไม่มีใครยอมกัน
เออ <chuckles> นิดเดียว <chuckles>
ถึงแล้วทุกคน
ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว ทุกคน จบหมด
ดูดิ อืม ได้อยู่นะ ว่ากันไป
ได้อยู่ได้อยู่สนุกดีครับ มันมาก <laughs> ไปเราไปนั่งพักผ่อนกันก่อน <laughs> จังเกิลเดอะคาเฟ่ครับ ต่อแล้วค่ะมา กินน้ำไหม ปะ มันนั่งยาก นั่งยากนั่งเย็น อยากกันนั้นเลย <laughs> นี่ ได้ไปแล้วครับ อเมริกาโน่ยูสุ กับ เค้กเลมอนครับ น่ากินมาก เดี๋ยวเรามากินกัน แกะก่อน มากิน อร่อยอร่อย
ลูกค้าเชิญที่ 92 และ 93
อร่อยครับ มีรังผึ้งเป็นน้ำผึ้งด้วย หวาน ยังไงเดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ